ไปหาพ่อแล้วครับ
<laughs> อยากไปหาพี่ โอ้
อะไรอิจฉาไอเป็นห่วงพี่เหรอพี่ไปหาพ่อ
พอเนี่ยเอิญพี่ลบมาหา เอิญพี่ลบมาหา
อะไรอะไรจ่อย
เอิญอีกลูกเอิญอีกแล้วแล้ว เอิญ สวัสดีค่ะ บ้านน้องบุญหลายจ่อยนะคะ มีผลิตภัณฑ์นะคะ จะเป็นหมอนนะคะ แล้วก็จะมีเสื้อแล้วก็นี่ค่ะ มีกระเป๋านะคะ กระเป๋าน้องบุญหลายจ่อยเรานะคะ แล้วก็ แก้วนะคะ จัดจำหน่ายนะคะ พ่อพ่อแม่แม่ท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ สามารถสอบถามแล้วก็สั่งซื้อได้นะคะ ที่เพจพลายบุญหลายจ่อยนะคะ หรือไม่ก็ ไอ ดี ไลน์คุณแม่นะคะ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ นะคะ สามารถที่จะอุดหนุนผลิตภัณฑ์น้องบุญหลายจ่อยได้นะคะ
ครับผมพบกับช่องน้องพลายบุญหลายจ่อยนะครับผม ก็วันนี้ก็เราจะ ให้อ่า
เป็นตัวแทนเนาะ
เป็นตัวแทนนะครับ ส่งมอบอ่า มอบคะแนนนะฮะให้กับอ่าพังโมเมแล้วก็ พังโมเมทองนะ สองเชือกนะฮะ
โมมีแล้วก็โมมีนะ
พังโมเมแล้วก็โมเมทอง ก็จากอ่าแม่ เอฟ ซี จาก ยู เอส เอ เนาะ
ยู เอส เอ ค่ะ
ครับ ก็วันนี้เราจะ
เอฟ ซี พักจิรา
ครับ งูจะมาทำส่งมอบนะ เข้ามาแล้วกัน แบบแรกต้องเปิดประตูให้ไม่เปิดเข้าไม่ได้
<laughs> ไปเข้าไม่ได้ พี่เมย์
อ่าแม่อยู่ที่อ้อนแม่ อันนี้โมเมนต์ท้อง
อันนี้ อันนี้โมมีโมมีท้องนะ โมมีแล้วก็โมมี จอยถามมีของจอยไหมครับ <laughs>
อันนี้นะครับผม ให้ใครก่อน
ให้อันนี้ก็ได้โม
โมเมท้องก่อนนะครับอันนี้
อยากเขาคือกันเนาะ
มาเอา
เก็บเดี๋ยวเอา
อังเปาครับขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจบุญนะครับขอบคุณครับ
เก็บ ครับ ขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณที่ที่ที่ช่วยอาหารเช้าครับ
นี่ครับ ขอบคุณนะครับ
อืม
ให้กำลัง
อ่านี่ก็
โมมีท้อง
แรงแข็งแรงนะครับ
นี่ก็จะเป็นโมเมนะฮะ
อืมมันมีก็ท้องครับก็มารับอังเปาครับ ผู้ใหญ่ใจบุญ พี่สาวนะครับนี่ครับขอบพระคุณนะครับ
หนูอยากเข้า <laughs> อันนี้อยากเข้า
เออค่อยเลย
<laughs> เขามาสิเป็นจังไหนวะเนี่ย
ตั้งถูกไหม
ฮะ
มาเป็นยังครับ
บ่เป็นหยังหักเด็กหน่อยหักอันนี้หมู่น้ำกันหัก
เดี๋ยวมาเป็นยังครับ
หักอีหลี
ไปเข้าไปก็ได้
ผมไม่ดีแล้วปลอดภัย
เออ
ไม่อยากเป็นห่วงลูกคน
<laughs> บ่บ่หวงหักหักหักกันซะมันบ่เศร้านำดอก
จ๋าอยู่เมจ๋าเยอะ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 
นี่จะตัวเดียวก็ได้ละตัวเดียวก็ได้เออเอาจับจับจับมือกันครับ
เออนะ
อันนี้
เราจะ โดนมาพอกัน
นี่
ดมดม
นานๆมาเจอกันนะ ธรรมดาอ่าโมโมเมท้องนี่จะเป็นช้างแท็กซี่นะ จะไม่ค่อยได้เดินผ่านเฉยๆแต่ไม่ได้ใกล้ชิดกันสักเท่าไหร่
นับถอยหลังครับเดี๋ยวกี่เดือนฮะ
อีกสี่เดือนห้าเดือนเนี่ยครับ
อย่างนานก็ห้าหกเดือน
เอามามามานี่มามามาเอาแม่เอาแม่
เดือนหกเดือน
อีหลาพี่มาลูกมา
ไม่จ๋ายังไม่จ๋ายังไง
มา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 แล้วมา
อีหลาพี่มาลูกมาแม่มาพี่มาพี่จะไปหาอีพออย่างเดียวเลยไปหาอีพออย่างเดียวเลยบ่ยอมมานี่เลย
เออ
เอามามามาเอาจอยเอาบ่
อันน้อยสิเอาน้อยสิรับแทน
มามามาเยอะไม่จ๋าเยอะเยอะมา
เออมามามา
<laughs> เร็ว
มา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 
มาไอ้
ๆบ่ยอมบ่ยอม
เยอะเยอะมา
เยอะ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 
มามามาเอาเลยมา
เมมามา
อ่ะอีหลาเก็บแล้วอีหลาคนหูเก็บแล้วลูกแล้ว
มาเก็บกันเม
เอาเร็ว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 มา
โอ้
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
โอ้โอ้โอ้
สาวมันไม่หรอกกินเป็นอยู่บ่ซอกนะ
<laughs> อยากได้คือกันเนาะนี่คนนี้ก็แฮงอยากได้
มามามาเลยมาเมเมจ๋ามามาเก็บแล้วเก็บมามามาเก็บเก็บขอบคุณค่าด้วยเมจ๋าเมเมจ๋าขอบคุณครับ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 
ขอบคุณอ่าคุณแม่พักกีฬานะคะจากอ่า
มีผู้ใหญ่ใจบุญนะครับ
ยู เอส เอ เนาะที่รักและเอ็นดูพี่โมเมแล้วก็โมเมนะคะ <laughs> โมเมโมเมพี่โมเมจ่อยกันแล้วก็โมเม
ใช่ ก็
ท้องเนาะ
ขอบคุณ เอฟ ซี ใจบุญนะครับขอบคุณนะครับจาก น่าจะจาก
ยู เอสเอ
ต่างประเทศอเมริกาครับก็ขอบคุณครับได้ติดต่อทางเขียนมาตั้งแต่ น่าจะหลายอาทิตย์มาแล้วครับขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณนะครับ นี่ก็พาเรามาแม่ มันมีทองก็มาด้วย อืมคุณคุณอ้วน
ดู
ไอเม
คิดถึงพ่อ คิดถึงคุณตา
คุณมีทอง
อยากจะไปหาคุณตาอย่างเดียวเลย ดูหันหน้าหาคุณตาอย่างเดียวเลย <laughs> เอ้ยไม่อยากจะโกงอยากจะกินแล้วนะตอนเนี้ย อันนี้ให้คนท้องด้วย
เป็นไงนะบ่ เป็นไงหมดไหมบ่
ผมเอา กิน หมกมือหนึ่งมือสองกินนี้
อ๋อ
ตัวนี้ เราผมเป็นข้าวข้าวยาง เอา ไม่อยากแล้ว เอาครับขอบคุณลากลับบ้านเลยครับ
ครับผม
เออไปพักผ่อนไปพักผ่อนนะ อยากมันอยากบายเห็นบ่นะ <laughs> อยากบายกันยัง
เอาไปน้องเร็วสัมผัสมึงเร็วเร็ว
เดี๋ยว
อ่า
เดี๋ยวจอยก็กดคำว่าแม่แล้วครับโนเมที่ท้องนะครับ อีกไม่นานก็จะกดคำว่าแม่ช้างครับขอบคุณครับ
ไปพักผ่อนไปพักผ่อนขอบคุณหลายๆค่ะที่มา <laughs> โอ้ยบ่เอาเลยบ่เอา อันนี้อย่างเดียวกันยังวะเอ้ยอยากจับอยากจับอยากจับ <laughs> แล้วยางกายเนาะยางกายบ่ได้เข้าหากันจักเทื่อเนาะ
ไม่ได้กินลูก
ปล่อยเขาก็ว่าเป็นหยังมันบ่อันนี้หักเด็กหน่อย <laughs> ดูดูลูกชายเรา คนผี
นี่
พักจิลาจาก ยู เอส เอ ค่ะ
ครับผม
ยู เอส เอ ค่ะ พูดคิดถึง คิดถึงคุณตาไปไม่สนใจน้องเลย โอ้ย ดูค่ะ นี่พี่ไปดูทางนี้ จะไปแล้ว จะไปด้วย จะไปด้วย แม่จันทิพย์ค่ะ <laughs> อยากไปหาพี่ โอ้
อะไรอิจฉาไอเป็นห่วงพี่เหรอพี่ไปหาพ่อ
วันนี้เอิญพี่ลงมาหา เอิญพี่ลงมาหา
อะไรอะไรจอย
เอิญอีกลูก เอิญอีกแล้วแล้ว เอิญ สั่งได้ปั้นก๋วยเตี๋ยว อ่า อ่อนอ่อนอ่อน คุณตาเลี้ยงมาก่อนนะ คุณตาเลี้ยงตั้งแต่ ออกคลอดใหม่ๆ พี่โมเมก็เลยจะติดเป็นพิเศษนะคะ โอ้ยถ้าเป็น ถ้าเป็นสมัยแต่ก่อนที่แม่นางเลี้ยงน่ะ คือพูดง่ายๆเลย พ่อ พ่อสตาร์ทรถตรงไหนเนี่ย ร้องตามแหละ กีขับผ่านแต่ก่อนจะมีรถของพ่อ อีกคันหนึ่งถ้าแกขับผ่านเนี่ย ได้ยินแค่เสียงรถอ่ะ ร้องตามเลย อ่า เออ <laughs> ไม่จะสร้างเอิญพี่มาหา <laughs> ฮะ ตัวผู้จ้ะตัวผู้ <laughs> ตัวผู้ โอ้ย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 เครียดเครียดเครียดว่าพี่บ่มาหา <laughs> โอ้โหน่าเต้นพร้อมโอ้ย โอ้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  เอิญติล่ะลูกเอิญติล่ะ อะไรเอิญติล่ะเอิญพี่อีกแล้ว <laughs> ติด ติดติดคุณตาเยอะกว่าควานเขียวค่ะ เพราะว่า <laughs> เขาจะอันนี้มาก เพราะว่าคุณตาเลี้ยงตั้งแต่คลอดใหม่ๆเนาะเบบีนู่นเนาะ ตอนนี้กำลัง save ตัวเอง <laughs> พักผ่อนกับพักผ่อน เพราะช่วงนี้ แขกแขกมาเยอะเหลือเกิน อัฒจันทร์นี้ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ บัตรนอนเต็มเลย <laughs> บัตรนั่งไม่มี <laughs> โอ้ย ดูทำดูทำอ้อนกันค่ะอ้อนกัน อ่าแล้วมาหิวนมหิวนม โอ้ยนมเขาด้วยนะนมเขาพี่เมย์อยากกินนะนมอ่ะหน่อยเด้อ มีการหวงหอนนมโอ้ยหน่อย โอ้ยหน่อยปวดถึงวันละ นี่นะพี่สีตา เอ้พี่สีตามานอนเฝ้า <laughs> อันนี้ก็ เป็นอ่าแม่ของโมเมทองนะคะ หิวนมหิวนม กินบ่ได้ก็คมคู่ให้ให้แม่พร้อม เลย ค่ะยังไงแม่นางนะคะ ก็ฝากขอบคุณนะคะ คุณแม่พักจิรานะคะ ที่เอ็นดูนะคะ พี่พี่โมเมแล้วก็โมเมท้องเนาะทั้งสองเชือกนะคะ มากๆเลยอ่าให้ อ่าค่าขนมเนาะ กับอ่าทั้งสองเชือกนะคะกราบขอบพระคุณอ่ามากๆเลยนะคะ ยังไงแม่นางก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องแม่จันอ่าแม่จันทิพย์แม่จ่อย ซึ่งเป็นช่องสำรองนะคะของอ่า ครอบครัวน้องบุญหลายด้วยละกันนะคะ ฝากพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ